มรณสติไม่ใช่เงามืดที่คอยหลอกหลอนใจ แต่เป็นแสงไฟเงียบๆที่วางอยู่ข้างทาง ให้เราไม่หลงเดินไปในความประมาท เมื่อระลึกถึงความตายอย่างอ่อนโยน ใจจะหันกลับมามองชีวิตด้วยสายตาใหม่ สิ่งที่เคยคิดว่าสำคัญล้นฟ้า มักเล็กลงจนวางลงได้ สิ่งที่เคยผลัดผ่อน กลับกลายเป็นสิ่งที่อยากทำให้เสร็จสิ้นด้วยความใส่ใจ คำว่า อยู่ให้มีค่า จึงไม่ใช่ถ้อยคำสวยหรู แต่เป็นลมหายใจที่รู้ตัว คำที่พูดอย่างเมตตา การงานที่ซื่อสัตย์ และหัวใจที่พร้อมให้อภัยเสมอ การระลึกถึงความตายมิได้ชักชวนให้เศร้าหมอง ตรงกันข้าม มันเชื้อเชิญให้เราอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ เมื่อรู้ว่าทุกอย่างต้องดับไป ใจจะอ่อนโยนต่อความเปลี่ยนแปลง ยอมรับทั้งความสุขและความยากด้วยความเสมอภาค ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไร วันนี้ยังทำความดีได้ ยังดูแลคนที่รักได้ ยังชำระใจให้สะอาดขึ้นได้ เมื่อมองเช่นนี้ มรณสติจึงเป็นเพื่อนที่ทำให้เรากล้าดูความจริง และกล้ารักโลกนี้แบบไม่เกาะเกี่ยวเกินไป ความตายสอนให้เห็นไตรลักษณ์อย่างเป็นรูปธรรม อนิจจาคือทุกสิ่งเปลี่ยนเสมอ ทุกความสัมพันธ์ ทุกชื่อเสียง ทุกทรัพย์สิน ต่างไหลไปตามกาล ทุกข์คือความฝืนใจเมื่อไม่ยอมรับความจริง และอนัตตาคือเราควบคุมทุกอย่างไม่ได้ เมื่อตระหนักตามนี้ ใจจะวางของหนักหลายชิ้นลง โดยไม่ต้องถูกบังคับ ความอยากเอาชนะลดลง ความอยากเข้าใจเพิ่มขึ้น ความอยากเอาของใครเป็นของเรา ถูกแทนที่ด้วยความอยากแบ่งปันให้ชีวิตรอบตัวเบาสบาย ผู้ระลึกถึงความตายอยู่เนืองๆ มักมีเมตตาขึ้นโดยไม่ต้องสั่ง เพราะเห็นว่าในโลกนี้ต่างเป็นผู้เดินทางไกลเหมือนกัน ต่างมีวันเกิดและวันจากเหมือนกัน ความคับแคบค่อยละลาย กลายเป็นความอ่อนนุ่ม เมื่อใจอ่อนนุ่ม คำพูดจะไพเราะขึ้น การมองหน้ากันจะชัดขึ้น เราจะเห็นคุณค่าของมนุษย์มากกว่าคุณค่าของป้ายชื่อที่ติดอยู่หน้าประตูห้องทำงาน หรือตัวเลขในบัญชี มรณสติทำให้เราเกรงกลัวต่อความชั่วอย่างมีสติ และให้กำลังใจในการทำดีอย่างมั่นคง เมื่อรู้ว่าชีวิตไม่ยืนยาว ไม่คุ้มเลยที่จะเผาเวลาไปกับความโกรธ การผัดวันประกันพรุ่ง หรือความเพลิดเพลินที่ทำให้ใจหม่นหมอง เราจึงหันมาให้ความสำคัญกับศีล เพราะศีลคือการดูแลตนเองและผู้อื่นในเวลาเดียวกัน การไม่เบียดเบียนร่างกายตน การไม่ทำร้ายคนรอบข้าง การไม่ลักทรัพย์ การสำรวมทางกาม การไม่พูดเท็จ ไม่ใช้คำหยาบ ไม่ส่อเสียด ไม่เพ้อเจ้อ และการดูแลสติไม่ให้หลงเมามัว คือรั้วที่ทำให้บ้านใจปลอดภัย เมื่อบ้านใจปลอดภัย การเดินต่อก็โปร่งโล่ง เมื่อระลึกถึงความตาย การงานที่มีอยู่ตรงหน้าจะได้รับเกียรติจากเรา เราไม่ทำไปวันๆ แต่ทำอย่างรู้คุณค่า ทุกอาชีพกลายเป็นที่ฝึกใจให้มั่นคงและเมตตา การตื่นเช้าไม่ใช่เพื่อชิงชัยเหนือใคร แต่เพื่อได้มอบสิ่งดีๆ แก่โลก ตามบทบาทของเราในแต่ละวัน เมื่องานมีความหมาย ชีวิตทั้งวันก็มีความหมายด้วย มรณสติช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญได้แม่นขึ้น สิ่งใดควรทำก่อน สิ่งใดควรวางไว้ข้างหลัง สิ่งใดควรตัดทิ้งไปเลย เมื่อรู้ว่าชั่วโมงนี้มีจำกัด เราเลือกถ้อยคำที่จะพูดได้ดีขึ้น เลือกการพบปะที่หล่อเลี้ยงหัวใจมากขึ้น และเลือกเงียบในเวลาที่ความเงียบเป็นคำตอบที่มีเมตตามากที่สุด ความสามารถในการบอกไม่กับสิ่งที่ไม่จำเป็นทำให้เราบอกใช่กับสิ่งที่มีค่าได้อย่างเต็มใจ ความตายไม่ได้ทำให้ความฝันดับ ความตายทำให้ความฝันคมชัดขึ้น เพราะเราจะตั้งคำถามว่า ฝันนี้ยังมีประโยชน์กับชีวิตและผู้คนหรือไม่ เมื่อคำตอบคือมี เราจะมุ่งมั่นด้วยใจใสขึ้น ไม่ใช้วิธีที่ผิดเพียงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เร็วยิ่งขึ้น เพราะรู้ว่าชีวิตสั้นเกินกว่าจะแลกกับความเสียหายทางใจ การเดินช้าด้วยศีลยังดีกว่าการวิ่งเร็วดื้อๆไปชนกำแพง การระลึกถึงความตายทำให้การกินอยู่เป็นพิธีกรรมแห่งความสำนึก ข้าวคำหนึ่งคือแรงกายแรงใจของผู้คนมากมายที่หล่อเลี้ยงกันอยู่ เราจึงกินด้วยความรู้คุณ ไม่ทิ้งขว้าง ไม่ฟุ่มเฟือย การพักผ่อนก็มีค่า เพราะเราพักเพื่อมีกำลังทำความดีต่อ ไม่ใช่หลบหน้าความจริงนานเกินควร เมื่อกินอยู่ด้วยสติเช่นนี้ ร่างกายเป็นเพื่อนร่วมทางที่เราดูแลด้วยความอ่อนโยน ไม่ใช่เป็นทาสของความอยาก มรณสติทำให้เรากล้าขอโทษและกล้าให้อภัย เพราะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะยังได้พบกันหรือไม่ การหวงแหนศักดิ์ศรีจนใจแข็งคือของหนักที่ควรวาง เราจึงยอมอ่อนน้อมเมื่อทำผิด และยอมให้อภัยเมื่อถูกพลาด ความสัมพันธ์ที่เคยตึงตังจึงค่อยคลายเหมือนเชือกที่ถูกน้ำชโลมด้วยความจริงใจ เมื่อระลึกถึงความตายคำว่าเหนื่อยก็มีความหมายใหม่ มันไม่ใช่ตราบาป แต่เป็นสัญญาณให้เราพักอย่างรู้ตัว พักเพื่อกลับมาเดินต่อด้วยใจที่อิ่ม ด้วยเมตตา ไม่ใช่พักเพื่อหนี และพอมีแรงก็กลับไปทำร้ายคนอื่นต่อ มรณสติจึงไม่ใช่เพียงคำสอน แต่เป็นจังหวะหายใจเข้าออกที่รู้เท่าทัน รู้ว่าเมื่อไหร่ควรทำ เมื่อไหร่ควรวาง ผู้มีมรณสติจะไม่ติดกับความสำเร็จอย่างหลงไหล เพราะรู้ว่าเกียรติยศทั้งหลายก็มีวันแปลเปลี่ยน แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ปฏิเสธหน้าที่ เพราะรู้ว่าขณะนี้คือพื้นที่เดียวที่ทำความดีได้จริงจัง ความสมดุลนี้ทำให้ชีวิตสงบอย่างมีพลัง คือสงบที่ไม่เฉื่อย และมีพลังที่ไม่ฮึกเหิมเกินไป การให้ทานเป็นผลพวงตรงๆของมรณสติ เมื่อเราระลึกว่าถือไว้ไม่นานก็ต้องวางมือ จึงเปิดมือให้คนอื่นได้ง่ายขึ้น สิ่งของ เงินทอง เวลาและกำลังใจ ถูกส่งต่อไปยังผู้ต้องการ โดยไม่เสียดาย เพราะเชื่อในกฎแห่งการให้ ว่าการให้ไม่ทำให้ชีวิตพร่อง แต่ทำให้ชีวิตผ่องด้วยความอิ่มใจ เมื่อต่างคนต่างให้ โลกก็เบาสบายขึ้นอย่างเรียบง่าย มรณสติยังทำให้เรากล้าพูดคำจริง เพราะรู้ว่าเวลามีค่าน้อยเกินกว่า จะปล่อยให้คำเท็จสร้างความมืดในใจของใคร คำจริงที่พูดด้วยเมตตาจึงเป็นประทีป คำชมที่จริงใจเป็นน้ำหล่อเลี้ยง และคำเตือนที่จริงใจเป็นรั้วป้องกันภัย เมื่อต่างฝ่ายต่างพูดคำที่จริงด้วยใจอ่อนโยน ความไว้วางใจจะค่อยๆกลับมาเป็นทุนของทุกความสัมพันธ์ ในยามเจ็บป่วย มรณสติเป็นหมอยาที่เงียบและมั่นคง มันไม่ส่งเสียงดัง แต่วางมือบนไหล่เราอย่างอบอุ่น บอกให้ยอมรับสิ่งที่กำลังเป็น และให้ดูแลกายใจอย่างสุภาพ เมื่อร่างกายอ่อนแรง ใจจะไม่ยอมแพ้ต่อความท้อแท้ มันจะยอมรับความเจ็บ แต่อย่าให้ความเจ็บกลายเป็นความโหดร้ายต่อตนเอง และคนรอบตัว ด้วยคำพูดที่ทำร้ายกันมรณสติทำให้เรายังอ่อนโยนได้ แม้ในวันที่ยาก ความกลัวความตายลดลงได้เมื่อเราฝึกใจให้คุ้นกับความจริงทุกวัน การภาวนาคำระลึกง่ายๆ เช่นพุทโธตามลมหายใจ หรือการฟังลมหายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว ช่วยให้ใจตั้งมั่น เมื่อใจตั้งมั่น ความคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับอนาคตที่ยังไม่มาถึงจะเบาบาง มรณสติจึงไม่ใช่การมองไปไกลถึงวันสุดท้ายเท่านั้น แต่คือการมองกลับมาเห็นปัจจุบันชัดขึ้นเรื่อยๆ การดูแลพ่อแม่ผู้มีพระคุณ เมื่อระลึกถึงความตายจะยิ่งซาบซึ้ง เพราะรู้ว่าทุกคนมีวันต้องจาก การกตัญญูจึงเกิดขึ้นอย่างธรรมชาติ ทั้งในรูปของคำพูดที่อ่อนหวาน การกระทำที่ช่วยแบ่งเบาภาระ และความอดทนต่อความต่างกันระหว่างวัย เมื่อทำเช่นนี้ ใจจะอุ่น เพราะได้ทำสิ่งที่ควรทำทันเวลา มรณสติทำให้เราไม่ผัดผ่อนการขอโทษและการขอบคุณ คำสั้นๆที่จริงใจ สองคำนี้เยียวยาหัวใจได้มากกว่าที่คิด หลายครั้งความสัมพันธ์ที่ติดขัด เพียงเพราะเรารอวันพิเศษจึงค่อยพูด ในที่สุดกลับไม่ได้พูดอีกเลย เมื่อระลึกถึงความตาย เราจะมองเห็นค่าของวันนี้ และไม่ปล่อยให้สิ่งดีๆต้องรอ ความเรียบง่ายคือมิตรของมรณสติ ยิ่งชีวิตเรียบง่าย ใจยิ่งว่าง พอจะเห็นความจริงชัดขึ้น สิ่งของน้อยลง ภาระน้อยลง เสียงน้อยลง แต่ความสุขทางใจกลับมากขึ้น เพราะไม่ต้องเสียพลังไปกับการปกป้อง สิ่งที่ไม่ได้จำเป็นจริงๆ ความเรียบง่ายไม่ได้แปลว่าขาดแคลน แต่มันหมายถึงเลือกสิ่งที่ควรและวางสิ่งที่เกิน มรณสติเปิดประตูให้เราเห็นความงามของปัจจุบัน ดอกไม้ดอกเดิม ริมทางเดิมกลับงดงามกว่าที่เคย เสียงหัวเราะของคนในบ้านไพเราะกว่าที่เคย ท้องฟ้ายามเย็นธรรมดากลับกลายเป็นภาพวาดที่มีคุณค่า เพราะเราไม่มองข้ามของธรรมดาที่ผ่านมาให้เห็นทุกวัน เมื่อความธรรมดาถูกมองด้วยใจรู้คุณ มันก็ไม่ธรรมดาอีกต่อไป ผู้ที่ระลึกถึงความตาย ย่อมรู้เท่าทันกระแสเปรียบเทียบในใจของตน เพราะรู้ว่าเส้นชัยของทุกคนไม่เหมือนกัน และเวลาในชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน จึงเลือกเดินในเส้นทางของตนด้วยความพอดี ไม่หลงวิ่งตามใครด้วยความริษยา และไม่เหยียดผู้ตามหลังด้วยความลำพอง เมื่อใจไม่เปรียบเทียบ ความสุขสงบจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องเสาะหา การศึกษาธรรมะด้วยมรณสติทำให้เราเปิดใจรับคำสอนอย่างถ่อมตน ยอมรับว่าตนยังพลาดได้ จึงพร้อมฝึกฝนต่อเนื่อง การฟังธรรม การอ่านคำสอน และการใคร่ครวญด้วยตนเป็นกิจวัตรที่ค่อยๆชำระทัศนคติให้โปร่งใส ไม่จำเป็นต้องรู้มากเพื่ออวดใคร แต่รู้พอให้ใจเบาและทำดีได้จริง มรณสติทำให้การใช้เงินตั้งอยู่บนสติ เราจะใช้เพราะความจำเป็นและความเหมาะสมมากกว่าความอยากชั่วแล่น รู้คุณค่าของเงินว่าเป็นผลแห่งแรงงาน และเป็นเครื่องมือทำความดีได้มาก จึงไม่ฟุ่มเฟือยกับสิ่งที่ทำให้ใจมืด และไม่ตระหนี่กับสิ่งที่ทำให้ใจสว่าง ความพอดีนี้ทำให้ฐานะไม่ใช่ภาระ และไม่ใช่เครื่องมือเอาชนะใคร การอยู่ร่วมกันในชุมชน เมื่อมีมรณสติจะเกิดความเกื้อกูลมากขึ้น เพราะต่างเห็นกันเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ความเห็นต่างถูกวางบนโต๊ะด้วยความเคารพ ไม่ใช่อาวุธที่ทำร้ายกัน กติกาถูกถือเป็นหลัก เพราะรู้ว่ากฎระเบียบที่ดีช่วยป้องกันความเดือดร้อน และเปิดพื้นที่ให้ความสุขร่วมกันงอกงาม มรณสติยังช่วยให้เราออกจากกับดักของอดีต เมื่อรู้ว่าชีวิตสั้น การปล่อยให้ตนจมอยู่กับความผิดพลาดเดิมๆ จึงไม่ใช่ทางออก เรายอมรับบทเรียนและก้าวต่ออย่างมีสติ เพราะสิ่งสำคัญคือ วันนี้เรากำลังทำอะไรกับชีวิตมากกว่าเมื่อวันวาน เราเคยพลาดอะไรไป การให้อภัยตนเองจึงเป็นความกล้าหาญอย่างหนึ่งที่มรณสตินำมาให้ การพูดคุยเรื่องความตายในครอบครัวอย่างอ่อนโยน ช่วยให้ทุกคนเข้าใจความจริงร่วมกัน ไม่ใช่เพื่อทำให้เศร้า แต่เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ เมื่อต่างรับรู้ว่าทุกชีวิตมีวาระความรัก จะยิ่งแนบแน่น การช่วยกันดูแลสุขภาพ การแบ่งหน้าที่รับผิดชอบ และการเตรียมตัวต่อเรื่องยากในอนาคต จึงเกิดขึ้นด้วยความพร้อมมากกว่าเหตุจำเป็น มรณสติชวนให้เราใกล้ชิดธรรมชาติ การเห็นใบไม้ผลิใบใหม่ และร่วงหล่นในเวลาอันสั้นทำให้ใจก้มศีรษะต่อกฎแห่งธรรมดา เราหยุดโกรธฟ้าในวันที่ฝนตก และหยุดทะเลาะกับแดดในวันที่ร้อนแรง เพราะรู้ว่าธรรมชาติมีฤดูกาลของมัน ใจจึงเลือกปรับตัวมากกว่าฝืนจนทุกข์ ในโลกที่ข่าวสารไหลบ่า มรณสติทำให้เราเลือกเสพด้วยปัญญา ไม่ปล่อยให้ข่าวร้ายกลืนใจจนหมดแรง และไม่ปล่อยให้ข่าวดีทำให้หลงลืมความจริง เรารู้เท่าทันว่า ข่าวสารคือเสียงสะท้อนหนึ่งของโลก แต่ความสงบในใจเกิดจากการดูแลลมหายใจ และการกระทำตรงหน้าของเราเอง ความ balance นี้ช่วยให้ใจไม่หวั่นไหวเกินไป มรณสติทำให้เป้าหมายชีวิตไม่กลายเป็นกรงขัง เราเลือกเป้าหมายที่สอดคล้องกับคุณธรรม เมื่อเดินไปสู่เป้านั้น จึงเป็นการเดินที่หล่อเลี้ยงทั้งตนเองและผู้อื่น เมื่อถึงเป้าก็ไม่หลง เพราะรู้ว่าเป้าเป็นเพียงหมุดหมายกลางทาง เรายังต้องไปต่อในทางแห่งความดีไม่สิ้นสุด ความเงียบเป็นเพื่อนรักของมรณสติ เพราะในความเงียบเราจะได้ยินเสียงหัวใจจริง ๆ ใจอยากบอกอะไรเรา ใจบอบช้ำตรงไหน ใจตึงเกินไปตรงไหน เมื่อได้ยินชัด เราจะค่อยๆ ปรับจูนชีวิตให้สมดุลขึ้น ไม่ต้องรอให้ปวดดัง ๆ จึงเริ่มรักษา เพราะผู้ระลึกถึงความตาย รู้คุณค่าเวลาเกินกว่า จะปล่อยให้แผลเล็กๆ ลุกลาม มรณสติทำให้เราให้เกียรติผู้อื่นด้วยเวลาอย่างจริงใจ เมื่ออยู่กับใครก็อยู่ด้วยใจเต็มดวง วางโทรศัพท์ลง มองหน้าให้ชัด ฟังให้ช้าและชัด เพราะไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่จะมีโอกาสได้อยู่กันเช่นนี้ การอยู่ให้เต็มที่เช่นนี้ทำให้ความสัมพันธ์อิ่มลึก ไม่ต้องมีของแพงมาเสริมให้หวือหวา ศิลปะแห่งการวางคือทักษะสำคัญที่เติบโตได้ด้วยมรณสติ วางความคิดที่ไม่เป็นประโยชน์ วางความคาดหวังที่เกินเลย วางความโทษที่เก็บสะสมไว้โดยไร้ประโยชน์ เมื่อวางได้ ใจจะเบา เบาแล้วบินไกลขึ้น เห็นภาพกว้างขึ้น และกลับลงมาทำสิ่งเล็กๆ ให้ดีได้มากขึ้น เพราะไม่ถูกถ่วงด้วยของหนักที่ไม่จำเป็น มรณสติยังทำให้เรามองเห็นความหมายของคำว่า กตเวที ต่อครูบาอาจารย์ และผู้ชี้ทางธรรม เพราะเข้าใจว่าคำสอนที่ถูกส่งต่อมาช่วยประคองใจเราในยามที่โลกสั่นไหว เราจึงระลึกถึงคุณและปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างไม่ประมาท การปฏิบัตินั่นแหละคือการตอบแทนที่จริงที่สุด เมื่อระลึกถึงความตาย ความภาคเพียรจะไม่แข็งกร้าว แต่มั่นคง เราไม่ต้องบีบคั้นตนเองให้สำเร็จรวดเร็ว แต่ก็ไม่ปล่อยตนเองให้ไหลไปตามความเคยชิน เราค่อยๆเดินอย่างต่อเนื่อง เหมือนสายน้ำที่กัดเซาะหินด้วยความสม่ำเสมอ ผลลัพธ์จะค่อยชัดในกาลอันควร โดยไม่ต้องหวือหวา มรณสติชวนให้เราสร้างคำอธิษฐานในใจที่เรียบง่ายและจริงใจ อธิษฐานให้ชีวิตนี้เป็นประโยชน์ อธิษฐานให้คำพูดเราเป็นที่พึ่ง อธิษฐานให้ก้าวเท้าของเราไม่เหยียบใจใคร และอธิษฐานให้ในวาระสุดท้าย ใจตั้งมั่นด้วยความระลึกถึงคุณความดี เมื่ออธิษฐานเช่นนี้ทุกวัน การกระทำจะค่อยๆ ปรับทิศตามคำอธิษฐานนั้นเอง นอกจากเมตตาแล้ว กรุณาคือหัวใจที่มรณสติเพาะบ่ม กรุณาไม่ใช่ความสงสารแบบสูงกว่าต่ำกว่า แต่คือความตั้งใจจะคลายทุกข์ของกันและกันเท่าที่สามารถ เมื่อมีกรุณาเราจะยื่นมือด้วยความเคารพ ไม่ก้าวล่วงเกินขอบเขต และไม่เงียบเฉยต่อความทุกข์ที่เห็น กรุณาทำให้ความดีงามที่คิดอยู่ในใจ กลายเป็นการกระทำที่สัมผัสได้จริง มรณสติช่วยให้เห็นคุณค่าของวินัยส่วนตัว เพราะรู้ว่าชีวิตสั้น การรอแรงบันดาลใจจึงไม่คุ้ม เราสร้างจังหวะที่พอเหมาะให้ชีวิตตื่นเป็นเวลา อ่านธรรมเป็นเวลา ทำงานเป็นเวลา และพักเป็นเวลา วินัยไม่ได้ทำให้ชีวิตแข็ง แต่ทำให้มีพื้นที่ปลอดภัย ให้ความอ่อนโยนได้เติบโตอย่างสม่ำเสมอ ในวันที่ผิดหวัง มรณสติเป็นบ่อลึกของความปลอบโยน เพราะบอกเราว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วดับไป แม้ความผิดหวังเองก็เช่นกัน เมื่อแน่ใจว่ามันไม่ถาวร เรากลับมายืนขึ้นได้เร็วขึ้น และเรียนรู้จะดูแลตนเองแบบไม่ซ้ำเติมความทุกข์ด้วยความคิดที่ทำร้ายตัวเอง การยืนขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า คือชัยชนะที่งดงามกว่าการไม่เคยล้ม มรณสติและสติปัฏฐานเกื้อกูลกันอย่างแนบแน่น การรู้กาย รู้เวทนา รู้จิต และรู้ธรรม ช่วยให้การระลึกถึงความตายไม่กลายเป็นความคิดฟุ้งซ่าน แต่เป็นการเห็นความเกิดดับในปัจจุบันจริงๆ เมื่อเห็นกายหายใจเข้า หายใจออกเป็นอนิจจา เมื่อเห็นเวทนาเปลี่ยนแปลง เมื่อเห็นจิตไหวและสงบสลับกัน และเมื่อเห็นธรรมทั้งหลายไม่อยู่ภายใต้คำว่าเป็นของเรา ความยึดมั่นจะค่อยๆลดลงเอง มรณสติชี้ให้เห็นคุณค่าของความซื่อสัตย์ต่อตนเอง เพราะไม่มีเวลาพอจะหลอกตัวเองได้นาน เรายอมรับความกลัวอย่างตรงไปตรงมา และค่อยๆฝึกให้ใจกล้าขึ้น ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความกดข่ม ยอมรับความโลภและหัดแบ่งปันเพื่อลดแรงของมัน ยอมรับความโกรธและหัดวางด้วยเมตตา เมื่อซื่อสัตย์เช่นนี้ การพัฒนาใจจะเป็นจริง ไม่ใช่เพียงภาพลักษณ์ เมื่อระลึกถึงความตาย การเรียนรู้จากธรรมดาในบ้านเกิดขึ้นเอง การล้างจาน การกวาดพื้น การพับผ้า กลายเป็นการอยู่กับปัจจุบันอย่างเรียบง่าย ทุกอิริยาบถเป็นพิธีกรรมแห่งสติ ไม่ต้องหาสถานที่พิเศษ เพราะที่ใดมีลมหายใจ ที่นั่นมีพื้นที่ฝึกใจ มุมเล็กๆในบ้านจึงกลายเป็นสำนักภาวนาที่อบอุ่น มรณสติทำให้ความฝันเรื่องการท่องเที่ยวของใจ เปลี่ยนจากการหนีออกไปไกล เป็นการเดินทางกลับมาข้างใน เราพบว่าสถานที่ที่เศษคือที่ที่ใจสงบและสว่าง ความสุขไม่ได้ต้องใช้ค่าใช้จ่ายมากเสมอไป แต่ต้องใช้ความตั้งใจและความใส่ใจมากพอ เรายิ้มให้ตนเองและคนรอบตัวได้ง่ายขึ้น เหมือนพบแหล่งน้ำใสใกล้บ้านที่มองข้ามมานาน การรับผิดชอบคำพูดของตน คือเกราะคุ้มกันใจที่มรณสตินำมาให้ เราเลือกพูดเมื่อพร้อมจะตามดูแลผลของคำพูดนั้น เลือกเงียบเมื่อรู้ว่าคำของเรายังไม่สุกพอ และเมื่อพูดผิดก็พร้อมขอขมาอย่างจริงใจ เกราะนี้ทำให้ใจเราไม่ถูกหนามของคำที่พลาด ทิ่มซ้ำแล้วซ้ำอีก มรณสติทำให้การขอบคุณกลายเป็นลมหายใจของชีวิตเรา ขอบคุณสิ่งเล็กๆ ที่ช่วยประคองวันให้ดำเนินไปอย่างงดงาม ขอบคุณน้ำสะอาดที่ได้ดื่ม ขอบคุณงานที่มีให้ทำ ขอบคุณมิตรภาพที่ไม่ทอดทิ้ง ขอบคุณบทเรียนที่ทำให้เติบโต เมื่อใจแนบกับคำว่าขอบคุณ ความขุ่นมัวจะละลายเหมือนเกลือที่ค่อยๆหายไปในน้ำใส ในยามเผชิญความพลัดพราก มรณสติคือไฟฉายที่ส่องทางเดินแคบๆ กลางคืนมืด มันไม่ได้ทำให้ทางกว้างขึ้นในทันที แต่มันทำให้เรามองเห็นก้าวถัดไป ชัดพอจะก้าวอย่างปลอดภัย ก้าวแล้วพัก ก้าวแล้วร้องไห้ ก้าวแล้วภาวนาใจไปด้วย จนกระทั่งคืนมืดค่อยจาง และแสงรุ่งค่อยมาเยี่ยมอีกครั้ง มรณสติยังสอนให้เราอยู่อย่างไม่ประมาทต่อความสำเร็จทางธรรม คือไม่หลงติดกับรสสุขเล็กๆ ที่เกิดระหว่างทาง แต่รักษาความเพียรอย่างเสมอต้นเสมอปลาย รู้ว่าการฝึกใจเป็นงานยาวไม่ใช่งานสั้น แต่ก็เป็นงานที่หวานในตัวเอง เพราะทุกย่างก้าวทำให้ใจเบาสบายขึ้นจริง การเป็นผู้ฟังที่ดีงอกงามได้จากมรณสติ เมื่อรู้ว่าเวลาเป็นของมีค่า การฟังใครด้วยใจที่ว่างจากการตัดสิน คือของขวัญชิ้นใหญ่ เราฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อเอาชนะ เมื่อทำเช่นนี้ ผู้พูดจะคลี่หัวใจให้เราเห็น ความไว้ใจเกิดขึ้น และความสัมพันธ์ลึกขึ้นอย่างสงบงาม มรณสติหนุนให้เราดูแลสิ่งแวดล้อม เพราะรู้ว่าโลกนี้เป็นบ้านชั่วคราวที่ต้องอาศัยอยู่ร่วมกัน การไม่ทำลายทรัพยากร การลดความฟุ่มเฟือย และการใช้สิ่งของอย่างรู้คุณ เป็นการเคารพผู้คนที่ยังจะมาใช้โลกต่อจากเรา แม้ชีวิตเราจะสั้น แต่ร่องรอยการกระทำยังยาวไกล เราจึงตั้งใจฝากรอยที่งดงามไว้ให้คนรุ่นถัดไป เมื่อระลึกถึงความตาย เราจะเห็นคุณค่าของการเป็นผู้เริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ ความผิดพลาดเมื่อวานไม่ขวางเราจากการทำถูกวันนี้ เรายอมรับว่าชีวิตคือการหัดเดินโดยไม่หยุดหัด ในวันพลาดเราจะอ่อนโยนกับตนเอง แต่ไม่ปล่อยปละละเลยในวันสำเร็จ เราจะขอบคุณและเดินต่อโดยไม่หลงไหล มรณสติและความศรัทธาเดินคู่กัน ศรัทธาในพระรัตนตรัย ศรัทธาในผลของความดี และศรัทธาว่าใจที่ฝึกได้ย่อมพ้นทุกข์ได้ เมื่อตระหนักเช่นนี้ เราจึงตั้งหลักชีวิตกับการรักษาศีล การให้ทาน และการภาวนาอย่างเรียบง่าย แม้ทำเพียงน้อย แต่ทำสม่ำเสมอ ผลที่เกิดกับใจย่อมชัดขึ้นโดยไม่ต้องประกาศ ในวาระที่ต้องตัดสินใจเรื่องยาก มรณสติเป็นเข็มทิศ ให้ถามตนว่า เมื่อวันสุดท้ายมาถึง เราจะยินดีที่ตัดสินใจเช่นนี้หรือไม่ คำถามนี้จะเผยให้เห็นคุณค่าที่แท้ของเรา และช่วยให้เลือกทางที่สอดคล้องกับเมตตา และสัจจะมากขึ้น แม้ทางนั้นอาจไม่ได้สะดวกที่สุด แต่เป็นทางที่ทำให้ใจสงบที่สุด มรณสติทำให้เรามองความรักแบบผู้ให้เกียรติ ซึ่งกันและกัน ไม่ยึดตัวตนของอีกฝ่ายเป็นของเรา เพราะรู้ว่าทุกคนมีทางเดินของตนเอง ความรักที่เคารพเสรีภาพทำให้ความผูกพันงอกงามและยืนยาวกว่า เพราะวางอยู่บนฐานของความจริง ไม่ใช่ความกลัวการสูญเสีย การเผชิญหน้ากับความโดดเดี่ยวก็อ่อนโยนขึ้น เมื่อมีมรณสติ เพราะเรารู้ว่าแท้จริงแล้วทุกคนต่างเป็นผู้เดินเดียวดายในทางลึกที่สุด แต่ความเดียวดายนี้ไม่ใช่ความอ้างว้าง หากเป็นพื้นที่สงบให้เราได้พบตนเอง และเชื่อมโยงกับผู้อื่น ด้วยความเข้าใจที่แท้จริงมากขึ้น มรณสติทำให้เรากล้าปล่อยวางภาพลักษณ์ที่สร้างไว้ เพราะรู้ว่าภาพลักษณ์อยู่ไม่นาน แต่ความจริงของใจอยู่กับเราเสมอ เมื่อวางความกังวลว่าจะถูกมองอย่างไร เราจะมีอิสรภาพในการทำสิ่งถูกต้องมากขึ้น กล้าพูดคำที่ควร กล้าทำสิ่งที่ดี แม้ไม่มีคนเห็น เพราะผู้เห็นคือใจเราเอง ความอ่อนน้อมถ่อมตนคือดอกไม้ที่บานจากดินของมรณสติ เพราะเมื่อระลึกว่าทุกคนต้องตาย เราจะเลิกหยิ่งผยองอย่างไร้เหตุผล กล้าขอคำแนะนำ กล้าถอยเมื่อรู้ว่าผิด และกล้าชื่นชมผู้อื่นเมื่อทำได้ดี ความอ่อนน้อมทำให้เราเรียนรู้ได้เร็ว และรักกันได้ง่าย มรณสติยังทำให้เรามองเห็นคุณค่าของการพักผ่อนทางดิจิทัล ปิดเสียงรบกวนบ้าง เพื่อเปิดเสียงในใจให้ดังขึ้น การอยู่กับความเงียบสั้นๆ ระหว่างวันช่วยให้เห็นว่าใจต้องการอะไร และสิ่งใดทำให้ใจขุ่น เมื่อรู้ชัดก็เลือกสิ่งที่พาใจสว่างได้ง่ายขึ้น ในปลายทางของการฝึกมรณสติ เราพบว่าแท้จริงไม่ใช่การหมกมุ่นกับความตาย แต่คือการตื่นเต็มตากับชีวิต ความกลัวจางหาย เพราะความรู้ชัดเกิดขึ้น ทุกสิ่งมาแล้วไป เราเองก็มาแล้วไป เมื่อรู้เช่นนี้ เราจะมีเมตตาต่อตัวเองและโลกอย่างลึกซึ้ง โอบกอดความไม่สมบูรณ์ของมนุษย์ และยังคงตั้งใจทำดีอย่างไม่ย่อท้อ มรณสติทำให้วันนี้กลายเป็นสนามฝึกใจที่คุ้มค่า เมื่อผิดก็เรียนรู้ เมื่อถูกก็แบ่งปัน เมื่อเหนื่อยก็พัก เมื่อมีกำลังใจก็ยื่นให้คนข้างๆ ชีวิตไม่ต้องใหญ่โตจึงจะมีค่า เพียงทำหน้าที่เล็กๆ ด้วยใจเต็มดวง ก็ทำให้โลกกว้างใหญ่ขึ้น ด้วยรอยยิ้มง่ายๆของเรา การร่วมมือกันสร้างพื้นที่ธรรมะเล็กๆ ในสังคม เป็นผลสืบเนื่องจากมรณสติ ไม่ว่าพื้นที่นั้นจะเป็นบ้านที่อบอุ่น ที่ทำงานที่จริงใจ หรือกลุ่มเพื่อนที่ตั้งใจทำสิ่งดีๆ เมื่อมีมรณสติเป็นพื้นฐาน ทุกพื้นที่จะมีความโปร่งใส เห็นใจกัน และกล้าปรับปรุงตนเองอยู่เสมอ จนอากาศใจของผู้คนสะอาดขึ้น ท้ายที่สุด มรณสติพาเราเข้าถึงรสของคำว่า อัปปมาทะ คือความไม่ประมาท เราดูแลกายวาจาใจอย่างสม่ำเสมอ ไม่ผลัดวันทำดี ไม่ผัดเพี้ยนในการขัดเกลานิสัย ไม่เนิ่นช้าในการขออโหสิกรรม และกล่าวคำขอบคุณ เราทำตามกำลังทุกวัน และยิ้มให้ความก้าวหน้าเล็กๆ ที่ต่อเนื่อง เพราะรู้ว่าฝั่งฝันของใจไม่ได้อยู่ไกลที่ไหน มันอยู่ในทุกย่างก้าวที่เราตั้งใจ หากมองกลับมาที่จุดเริ่มต้นของคำว่า ระลึกถึงความตายเพื่ออยู่ให้มีค่า จะเห็นว่าคุณค่านั้นไม่ใช่สิ่งที่โลกต้องรับรอง แต่เป็นการรับรองจากใจว่าทำดีที่สุดในนาทีที่มีอยู่ แล้วเราจึงสงบ แม้โลกยังวุ่นวาย เราจึงยิ้ม แม้ทางยังยาวไกล เพราะรู้ว่าแต่ละก้าวนั้นมีราคา และแต่ละค่ำเช่นนี้คือของขวัญที่ควรรักษาไว้ด้วยสติและเมตตา ขอให้มรณสติเป็นเพื่อนเดินทางของคุณในทุกเช้าค่ำให้เตือนอย่างเบาๆ และโอบอุ้มอย่างแนบแน่น เมื่อใจซัดสาด ขอให้กลับมาหาลมหายใจ และคำระลึกง่ายๆ เพื่อให้ยืนมั่นกลางคลื่น และเมื่ออากาศแจ่มใส ขอให้ไม่ประมาทต่อความสุข ไม่ประมาทต่อเวลา และไม่ประมาทต่อความดีที่ควรเร่งทำ แล้วคุณจะพบว่าในที่สุดความตายไม่ได้พรากคุณค่าของชีวิตไป มันเพียงย้ำให้เห็นคุณค่านั้น ชัดขึ้น ชัด จนเรากล้ารัก กล้าให้อภัย กล้าทำดี และกล้ายิ้ม ให้ความไม่เที่ยงของโลกอย่างไม่หวั่นไหว ความสงบที่มาจากการยอมรับความจริงเช่นนี้เอง ที่ทำให้ชีวิตสั้นยาวเพียงใด ก็ยังงดงามได้เสมอ หากธรรมะวันนี้ทำให้ใจคุณผ่อนคลาย และมองชีวิตด้วยความอ่อนโยนมากขึ้น ขอชวนติดตามธรรมะสุขใจไว้เป็นเพื่อนร่วมทาง กดถูกใจเป็นกำลังใจเล็กๆ และแบ่งปันเรื่องนี้ให้คนที่คุณรัก เพื่อให้แสงธรรมได้เดินทางไปถึงหัวใจของผู้คนกว้างไกลยิ่งขึ้น